พัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์และสังคมนะครับ สร้าง
แล้วที่จะ ผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้มีเกียรติ สื่อมวลชน และหัวหน้าค่ายมวยทุกท่าน กับผม ดร.พรศักดิ์ พงษ์พันธ์มีสุขนะครับ กลุ่มฟ้าประทานอินเตอร์กรุ๊ป ร่วมกับผู้บริหารใหม่ และเดอะไฟเตอร์มวยไทยเชียงใหม่ มีจุดประสงค์มานี้ทำให้การท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ซบเซาเป็นอย่างยิ่ง โดยกลุ่มคณะทำงาน ณ ลานกิจกรรมชั้น 2 ศูนย์การค้าพาวิลเลียนไนท์บาซาร์เชียงใหม่ และความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้บริหารศูนย์การค้าพาวิลเลียนสะดวก ให้สถานที่และพื้นที่บนลานกิจกรรมชั้น 2 ของศูนย์การค้าพาวิลเลียนไนท์บาซาร์ โดยชื่อสนามแห่งนี้ว่า The Pavilion Nightbazaar Boxing Stadium Chaingmai สิงหาคม 2565 เป็นต้นไป จึงอยากขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชน นักท่องเที่ยวกลับมานี้อีกด้วย ขอขอบคุณครับ
มีการจัดบ็อกซิ่งระหว่างบัวขาวกับนักชกของชาวญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็คือถ่ายทอดไปทั่วโลกนะครับ เป็นอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของมวยไทยนะครับ ก็ขอชื่นชมเฮียโตและทีมงานที่จัดเวทีสนามมวยแห่งใหม่นี้ขึ้นมา และจะเป็นสนามมวยที่มีมาตรฐาน มีชื่อเสียงของจังหวัด และได้รับการยอมรับจากนานาประเทศครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องคนจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นประโยชน์กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติ ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วน คณะกรรมการจัดงานนะครับ โดยเฉพาะดร.พรศักดิ์ พงษ์พันธ์มีสุข และทีมงานต่างๆนะครับ สื่อมวลชนอาวุโส และพี่น้องทุกภาคส่วนทั้งภาคเอกชน และไม่ได้เอ่ยนามในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็นี้สำเร็จลุล่วงนะครับด้วยดีทุกประการขอเปิดงานนะครับ มวยไทยมรดกโลก มรดกไทย The Pavilion Night Bazaar Boxing Stadium Chaingmai ในบัดนี้ครับ
ทอง อีเหนาแทนจิต ย่อของพระสุเมรุ ตาเถคำปัก มอนยันหลัก ปักลูกพลอย จระเข้ฟาดหาง หักงวงอัยลา นาคาบิดหาง วิรุฬหกกับ ดับชวรา ขุนยักษ์จับลิง หักคอเอราวัณ ตรงไหว้ นะครับ แม่ไม้มวยไทย ไหว้ ครับ ลูกไม้มวยไทย 15 ท่า เอราวัณเสยงา บาทาลูกพัก ขุนยักษ์พานาง พลางน้าวสองบึ้ง นาคมุดบาดาล หนุมานถวายแหวน ยวนทอดแห ทะแยค้ำเสา โหงปีกหัก ตรง ไหว้ นี่แหละครับ ลูกไม้มวย
เชิญนะครับ เชิญทางท่านท่านใดสนใจจะถ่ายรูปนะครับ เดินทางมาในวันนี้นะครับ และมัคคุเทศก์ท้องถิ่นและมัคคุเทศก์ทุกท่านนะครับ เชือกที่ผมทำให้ที่นี่ใช่ที่ปอยแซมไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ พี่มีความรู้สึกอย่างไรกับสนามมวยแห่งนี้ครับ คิดว่าจะเป็นการโชว์สนามมวยเพิ่มมาหนึ่งที่ แล้วพี่คิดว่าพี่จะมาชกห้าเชือกนี้พอได้ไหมครับพี่ ได้เลยครับ โอเคครับ เอ๊ะวันนั้นมีน้องอยู่คนหนึ่งไปต่อยที่กรุงเทพ ผมก็อยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วบอกว่าจะน็อกยก 3 แล้วทำไมน็อกยก 1 เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ก่อน นี่ ตรงนี้นี่ผมหมายมั่นปั้นมือเลยครับ ที่จะให้ชกมวยสากล กำลังหาสีเสื้ออยู่ เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยครับ นี่ก็เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่า มวยไทยเรานี่ขจรไกลไป ทั่วโลกแล้วนะครับ นะฮะ ขอบคุณสำหรับ ค่ายมวยเล็กๆหลายค่ายนะฮะ